สวัสดีครับ สองร้อยสิบสาม วันสงครามยูเครนภายใต้สถานการณ์ที่ยากสำหรับรัสเซีย หลายคนนี้พูดถึงอาวุธนิวเคลียร์ว่ารัสเซียอาจตัดสินใจใช้ เท่าที่แอดมินติดตามข่าวนะครับ มีคนฝ่ายรัสเซียไม่กี่คนที่พูดถึงนิวเคลียร์ และคนพวกนี้ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ เอาตามความเป็นจริงนะครับ ปูตินพูดถึงนิวเคลียร์คือให้กองกำลังนิวเคลียร์นี่เตรียมความพร้อม อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่มีคำสั่งเตรียมพร้อม แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องใช้ ถ้าจะยิงรัสเซียจะยิงไปไหนล่ะครับ ยิงใส่ยูเครนโดยเฉพาะกรุงเคียฟ มันก็ถือว่าใกล้กับกรุงมอสโก มันไม่ปลอดภัยกับตัวเอง โดยเฉพาะกับเบลารุสเพื่อนบ้านนะครับ ที่มีพรมแดนใกล้กับกรุงเคียฟคงไม่เห็นด้วยแน่ๆรัฐมนตรีกลาโหมเซอร์เกย์ซอยกู อันนี้พูดชัดเจนว่าไม่จำเป็นต้องใช้นิวเคลียร์กับยูเครนนะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศลาฟรอฟบอกว่าให้ไปดูระเบียบการใช้นิวเคลียร์ของรัสเซียที่เขียนไว้แบบชัดเจนตามนั้น ซึ่งระเบียบมีอยู่ว่ารัสเซียจะใช้นิวเคลียร์ก็ต่อเมื่อหนึ่งนะครับ ถูกโจมตีด้วยอาวุธร้ายแรงในเขตของรัสเซียและก็เขตของพันธมิตร สอง มีภัยคุกคามการดำรงอยู่ของรัสเซีย ความหมายนี่มันกว้างมากนะครับ แต่ว่ามันไม่ลึกง่ายๆก็คือรัสเซียต้องอยู่ ถ้ารัสเซียอยู่ไม่ได้ ก็จะกดปุ่มลากเพื่อนนี่จมไปด้วยกัน สรุปคือไม่ง่ายที่รัสเซียจะใช้นิวเคลียร์ตามใจ ปูตินคนเดียวสั่งกดปุ่มไม่ได้นะครับ ต้องเห็นชอบจากสภา เพราะฉะนั้นเราสบายใจได้ในระดับหนึ่งว่าสงครามนิวเคลียร์ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ รัสเซียมีกฎเกณฑ์ ยุโรปกับสหรัฐอเมริกาก็มีกฎเกณฑ์รอบคอบเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าจะใช้ก็ตามใจ แม้แต่ปากีกับอินเดียก็มีกฎรัดกุม มีการประเมินหลายขั้นตอน แม้กระทั่งเกาหลีเหนือเอาจริงก็รัดกุมไม่สุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนกัน เพราะว่าทุกคนรู้ถึงสิ่งที่จะได้รับ แต่มันก็มีโอกาสที่รัสเซียจะนำมาใช้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่มีโอกาส บางครั้งข่าวก็ลงเกินจริงไป สองร้อยสิบสาม วันแน่นอนว่ารัสเซียเนี่ยยึดยูเครนไม่ได้ มีแต่ยูเครนตีโต้ได้มากขึ้นนะครับ รัสเซียไปสนใจการทำประชามติ อันนี้บางคนคิดว่าสี่เมืองถ้าทำประชามติแล้วเป็นของรัสเซียไปแล้ว รัสเซียจะคุ้มครองด้วยนิวเคลียร์แล้วครับ ก็คือห้ามโจมตี ซึ่งมันก็พูดยากว่าถ้าเอาเข้าจริงเนี่ย รัสเซียจะกล้าใช้อาวุธร้ายแรงไหม ซึ่งมันก็มีหลายระดับ ไม่จำเป็นต้องเป็นนิวเคลียร์ก็ได้นะครับ สองร้อยสิบสาม วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง รัสเซียทำประชามติ แน่นอนว่ายูเครนและก็ตะวันตกไม่ยอมรับอยู่แล้ว เจ้าหน้าที่ของยูเครนนี่กล่าวว่า รัสเซียห้ามประชาชนออกนอกพื้นที่ในเขตยึดครอง จนกว่าจะครบ สี่ วันในการลงประชามติ มีกลุ่มติดอาวุธไปตามบ้านเรือนนะครับ ก็เพื่อบังคับให้คนเนี่ยมาลงคะแนน แล้วก็จะถูกจับตัวหากไม่ร่วมทำประชามติ บางเขตที่อยู่ใกล้กับการตีโต้ของยูเครนนะครับมีการจัดทำประชามติอย่างเร่งรีบแน่นอนว่าประชามติในครั้งนี้มันผิดกฎหมายไม่มีใครนิยอมรับแต่ว่ารัสเซียจะทำ ส่วนการต่อสู้นั้นนะครับยูเครนได้ลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิหร่านเนื่องจากอิหร่านเนี่ยให้โดรนกับรัสเซียมาโจมตียูเครนนะครับรัสเซียโจมตีเขื่อนบนแม่น้ำซิเวอร์สกี้โดเนสโดยใช้ขีปนาวุธพิสัยใกล้รัสเซียใช้ขีปนาวุธโจมตีเมืองซาปอริเซียทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับรัสเซียใช้โดรนชาอิดหนึ่งสามหกของอิหร่านโจมตีเมืองโอเดสซาทำให้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เสียชีวิตส่วนทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกานะครับไม่มีการเคลื่อนไหวทางนิวเคลียร์ต่อรัสเซียแอดมินอธิบายเพิ่มเติม NATO มีนิวเคลียร์ บี หกสิบเอ็ด นิวเคลียร์ทางยุทธวิธีเยอะมากอยู่ที่เยอรมันกับตุรกีอยู่ใกล้ๆกับรัสเซียนะครับมันสามารถติดบนเครื่องบินได้เท่าที่มีมันสามารถล้างรัสเซียได้แล้วไม่จำเป็นต้องใช้ขีปนาวุธลูกใหญ่ข้ามทวีปซึ่งรัสเซียก็รู้รัสเซียเลยไม่แตะชาติ NATO นะครับเก่งแต่กับยูเครนเท่านั้นเราต้องติดตามการลงประชามติว่าจะเป็นอย่างไรแต่แอดมินประเมินว่าไม่มีผลกับสงครามมันเปลืองกระดาษเฉยๆแล้วครับต้องรอดูว่ารัสเซียเนี่ยจะเกณฑ์ทหารมาได้กี่คนและยูเครนจะได้อะไรเพิ่มจากสหรัฐอเมริการัสเซียนี่ประมาทยูเครนไม่ได้นะครับสองร้อยสิบสามวันคงบอกอะไรได้ดีหรือว่ารัสเซียเนี่ยจะใช้ประชามติในครั้งนี้เป็นอาวุธขอความช่วยเหลือจากเกาหลีเหนือและก็จีนอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ